และอยากจะบอกนะคะวันนี้ศิลปินนะคะเบอร์ใหญ่เบอร์แรกของประเทศไทยเลยกับคาราบาวสมบูรณ์นะคะตัวจริงเสียงจริงของประเทศนะคะกับเวทีใหญ่เวทีคอนเสิร์ตต่อไปสำหรับวันนี้เราสามคนหมดหน้าที่ลงแล้วฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะเป็นกำลังใจให้กับเราสามคนได้ 19:30 น.กับเวทีเล็กนะคะยังไงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
นะครับหลังจากเที่ยวเสร็จแล้วนะครับก็มาเติมพลังกันก่อนนะครับนี่ของโปรดของหนูน้อยทั้งสองคนเลยนะครับนี่ของโปรดของทั้งสองคนเลยครับมาดูว่าเขาทานอะไรกันอร่อยไหมคะ อร่อยไหมครับ ถือว่าอิ่มเอมกันไปทั่วหน้านะครับสำหรับน้องหนูทั้งสองคน นะครับก่อนเข้าบ้านก็ชมวิวนิดนึงครับก่อนเข้าบ้านถือว่าได้เปลี่ยนบรรยากาศและก็ได้ผ่อนคลายนะครับหลังจากที่เรียนหนังสือมาหนักพอสมควรในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับไปชมบรรยากาศทั่วๆไปกันครับ
เทลงไปเลยเหรอ
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการรับชมนะครับและก็ติดตามนะครับ บรรยากาศ
ได้กินสมใจยัง สมศักดิ์ศรี เรียนดูนะคะ ของผัดเจอสมบัติด้วยเต็มเลย เชิญค่ะเชิญขึ้นรถค่ะ